ยังใหญ่เลยดิ โอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่จับปลาสองมือครับ เฮ้ยเน่าอันนั้นเน่า อันนั้นเน่า โอ้ ไหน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  อือ
โอ้ไปเอาครูมาอีกไหม
ครุมีอยู่มั้งอยู่นู่น
ไปเอาครูมาอีกอันนึงไหม
เพราะมันมันมันล้นแล้วอ่ะ <laughs> มันล้นแล้วอ่ะโอ้โห สวัสดีครับทริปนี้ก็ยังอยู่กับ ภารกิจ <laughs> หาปลาไหลครับ <laughs> โอ้ได้ทางงานนะครับได้ทางปลาไหล ครับมีตัวแน่นอนครับได้ไปแล้วเต็มครุหนึ่ง เอาอยู่กับทีมงานเสียน้อยครับหรือว่าทีมงาน หลานปู่ดันครับ นี่ลอกสระเก่า เอา ตักมา ตักมาแล้วครับมาดูครับ น่าจะเจอตัวแล้วครับ ไหนอ่ะ ไหน นะ โอ้นี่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  เต็มครุแล้ว
หลุดเลิกแน่นอน
ได้แล้ว ยี่สิบกว่าโล
โอ้เลยกูโบโต
ต้องเคลียร์ดูตามโคลนครับ
យាយមីក្នុងបាត់មីណានេះគេ
อู้ นู่น นู่นรูยังใหญ่เลย
ប្រាប់វាមកចាប់ទួងថាវាមកចាប់ទួង
รูหนูก็มีครับตรงนี้แต่ไม่ได้ขุดออกจะถมทำคูตรงนี้ครับ น่ารูมันนะยังใหญ่เลย ไม่ใช่รูมันครับรูปลาไหล <laughs> ไม่ได้ไซโลเลย รอชมครับ ยังเงียบอยู่ นู่น <laughs> อู้ อู้ใสยังสวยเลยครับ อือ ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ <laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ นี่แหละ แต่น่าตื้นๆไม่น่าอยู่น่าจะอยู่ลึกครับ เพราะโคลนนี่ลึกมากครับเท่าเอวเลยอะดูครับจาก ด้านล่าง ขึ้นด้านบนครับเท่าเอวเลยนั่นแหละ โอ้ น่าจะเห็นตัวครับน่าจะเห็นตัว มาละมาละ โอ้ <laughs>
ผู้ชายยศเอาซื้อเลยนักเนี่ย ซื้อเลย นี่บัตรจัด
ไหนมีเปล่า ตัวเท่านิ้ว <laughs> ฝั่งนู้นครับ โอ้กองเชียร์ กองเชียร์เขา เยอะจริงครับโอ้หอยเรามาแล้ว มองตัวอยู่ครูเอาครูมานี่เลย โอ้ยังใหญ่เลยดิ โอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่จับปลาสองมือครับ เฮ้ยเน่าอันนั้นเน่า อันนั้นเน่า โอ้ นี่จับปลาสองมือ
เอาครูมาครูมา
เอาครูมานี่ดีกว่าพี่ ดูเนาะ
เจนนะต้ม
โอ้ ยังใหญ่อะ เต็มแล้วนะ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไปเอาครูมามาส่ง
ไหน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  อือ
โดนไปเอาครูมาอีกไหม
ครุมีอยู่มั้งอยู่นู่น
ไปเอาครูมาอีกอันนึงไหม
เพราะมันมันมันล้นแล้วอ่ะ <laughs> มันล้นแล้วอ่ะโอ้โห
ไม่ให้
จริงต้องเอาถุงปุ๋ยมาใส่เลยนี่
นั่นแหละเดิมตาย
อ๋อมาชมรอบนี้ครับพลาดไหมเมื่อกี้ตักตักหนึ่งอะได้สองตัวยังใหญ่เลย โอ้นี่นี่แหละของแท้ครับ ของแท้ครับ
มาใส่เลย
อือ อลังการปลาไหลครับ มา มาดูฝั่งนี้ครับ โอ้เนอะเน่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  ยูฮู โอ้อันนี้อันนี้ตัวเล็กครับ เล็กตัวเล็กโอ้โอ้ เหยียบเฉยเลย
โอ้อันนี้อะไร
มันอันนี้โดนโดนทิ่ม
ตายตายครับ
ปลาไหลมันมารวมกันอยู่สระนี้น่าจะมีสระเดียวนะแถวนี้ครับ อู้นู่นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเห็นตัวแล้วเมื่อกี้ เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วไหนอ่ะ นี่ อู้เหลืองอ่ะ ตัวเหลืองเลย
อะไร
อืม ได้ครุใหม่มาแล้วครุนั้นเต็มครับ ครุนั้นเต็ม เอา โอ้นู่นนู่นนู่น นี่นี่ เออ เออนี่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  โอ้โอ้ โอ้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 นี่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 ตรงไม้เนี่ยตรงไม้เนี่ย นี่ นี่แหละนี่ตรงนี้แหละเปิดเปิดดินนี่ออก อีกอีกอีกนี่ดินตรงนี้เออนั่นแหละนั่นแหละเข้าตรงนั้นแหละ เออแมคโครก็อยู่ตรงนี้เองเอ้า แมคโครโกยเลย เน่เน่เน่ เฮ้ย เอาหาย เอา โอ้นั่นนั่น <laughs> พนักงานจับ